สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ หัวข้อของเราวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า ไปที่ฟุตบอลสเปนกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เราโหเกาะติดกับพรีเมียร์ลีกมา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยแอตเลติโก มาดริดครับต้องบอกว่าโอกาสในการเป็นแชมป์ของพวกเขานี่ต้องบอกว่าเต็มตัวเลย เนื่องจากผลงานที่ดีมาโดยตลอดนะครับแล้วเขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้แอตมาดริดของกุนซือเดียโก้ซิเมโอเน่ทำผลงานแบบแล่นฉิวแบบนี้เนี่ยเนื่องจากการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาคือการดึงเอาหลุยส์ ซัวเรซครับกองหน้ามากประสบการณ์จากบาร์เซโลนามาร่วมทีมแล้วซัวเรสตอนนี้นะครับนำเป็นดาวซัลโวของลีกลาลิก้าด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยสื่ออย่าง The Athletic UK เขาออกมาทำบทวิเคราะห์ความโหดของซัวเรสและแท็กติกใหม่ของซิเมโอเน่ที่เขาเนี่ยทำเพื่อให้รองรับกับวิธีการเล่นที่มีซัวเรสโดยเฉพาะเลย
ครับ
วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องนี้กัน
ซัวเรสเนี่ยเหมือนกับเป็นดีลยอดเยี่ยม
ครับ
และถ้าเกิดน้ำดื่มยอดเยี่ยมนะครับ
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ สุดยอดเลยนะครับอ่ะหลายคนถ้าเกิดยังไม่ได้ทราบว่าผลงานของแอตเลติโก มาดริดเขายอดเยี่ยมขนาดไหนไปดูตารางคะแนนกันหน่อยเลยนะครับของศึกลา ลีกา สเปนแอตมาดริดนะครับตอนนี้แข่งไป 20 นัดชนะไป 16 เลยนะครับเสมอ 3 แพ้แค่นัดเดียวเก็บไปแล้ว 51 แต้มตอนนี้นะครับมีแต้มมากกว่าอันดับ 2 เรอัลมาดริด 5 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 2 นัดแล้วก็มีแต้มมากกว่าบาร์เซโลนาอันดับ 3 8 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัด นั่นหมายความว่าถ้าเราดูจากโอกาสที่ ถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้เนี่ยแต้มมันมีโอกาสขยายได้มากกว่านี้อยู่แล้ว
ครับผม
อาจจะเพิ่มเป็น 8 แต้ม 10 แต้มอะไรก็ว่ากันไปอยู่ที่ตัวของพวกเขาแต่ว่ากันตามตรง 20 นัดคุณได้ 51 แต้มและคุณนำจากฝูงมาแข่งน้อยกว่าเขาเนี่ย พูดได้เต็มปากครับว่าปีนี้แอตมาดริดได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วก็จากตารางคะแนนที่เห็นแบบนี้นะครับมันมีพวกค่าเฉลี่ยออกมานะครับเขาไม่ได้แค่แต้มเยอะอย่างเดียวแอตมาดริดเนี่ยเฉลี่ยแล้วยิง 2.1 ลูกต่อเกมมากที่สุดในลาลีกานะครับแล้วก็เสีย 0.42 ลูกต่อเกมน้อยสุดในลาลิก้า พวกเขาคือทีมที่เล่นเกมรุกดีสุดของลาลิก้าตอนนี้ และเล่นเกมรับดีที่สุดเช่นกัน ค่าเฉลี่ยในการเก็บแต้มนะครับคือ 2.6 แต้มต่อเกม มากกว่าจ่าฝูงลีกอื่นๆด้วยนะครับ เช่นบาเยิร์นเนี่ยเฉลี่ย 2.4 แต้ม เอซีมิลาน 2.3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 2.2 ลิว 2.2 ง่ายๆครับ มากสุดในยุโรปของลีกใหญ่ตอนนี้ครับ
คือโดยปกติแล้วแฟนบอลจะจำภาพแอตมาดริดเป็นทีมที่เหนียวแน่นในการเล่นเกมรับ
อืม
อืม
นะเสียประตูยากแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบชนะคู่แข่งน้อย
1-0 อะไรอย่างงี้
ยิงประตูน้อยแต่พอมาเป็นแอตมาดริดในเวอร์ชั่นฤดูกาลนี้นะครับจะสังเกตดูว่าประตูที่พวกเขาทำได้ในลีกเนี่ยเป็นรองเพียงแค่บาร์เซโลนาทีมเดียว
ใช่
อืม
บาร์ซ่าเนี่ยยิงไป 44 ลูก
แต่บาร์ซ่าในแข่ง 21 นัด
แข่งมากกว่า 1 นัด
ถูกต้อง แต่ว่าของแอตมาดริดเนี่ยยิง 42 แต่ว่าเขาเพิ่งเล่นไปแค่ 20 นัด
ถูกต้องแข่งน้อยกว่า
ซึ่งมีโอกาสที่อาจจะยิงเท่ากันหรือมากกว่าหรือน้อยกว่ากันแค่ลูกเดียวมันก็เป็นไปได้ทั้งหมด
เพียงแต่ถ้าเกิดคิดเป็นค่าเฉลี่ยเป็นแอตมาดริดที่ดีกว่า
ใช่นะครับแล้วมาตรฐานการเล่นเกมรับพวกเขาก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิม
ใช่
อืม
เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเหมือนเดิม
อืม
แล้วเกมที่พวกเขาแพ้ 1 นัด ในลาลิก้าก็คือการแพ้เรอัลมาดริดในศึกมาดริดดาร์บี้ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้
ครับ ใช่
มันเป็นเกมใหญ่อะ
ใช่หมายความว่าเกมที่เขาควรชนะกับทีมที่เป็นรองกว่าเขาเก็บได้หมดเลย
ใช่ระบบฟุตบอลลีกโอเคอาจจะพลาดเกมใหญ่แต่ถ้าเกมเล็กคุณเก็บได้หมด แต้มก็ทำให้คุณมาอยู่บนหัวตารางแบบนี้ได้เหมือนกัน
อืม
คุณไม่พลาดไง
ถูกต้อง นะครับและแน่นอนครับคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือหลุยส์
เออ
ซัวเรสนะครับแต่ว่าก่อนอื่นจะไปดูข้อมูลจากสื่อเนี่ยผมขอแทรกเนื้อหาที่จริงๆอยากจะพูดอยากจะสื่อสารไปถึงแฟนๆมากเหลือเกิน
ครับ อืม
ก็คือการย้ายทีมของหลุยส์ ซัวเรสนะครับจริงๆเนี่ยยังมีคนเข้าใจผิดเยอะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ตามข่าวจริงๆเนี่ยโอ้โหมีคนไปลงนะเอาระเบิดไปลงที่โรนัลด์คูมัน
อืม
เนื่องจากก่อนหน้านี้โรนัลด์คูมันเคยออกมาให้สัมภาษณ์บอ
ครับ
อืม
กว่าหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม
ครับ
นะเขาเคยมีสื่อรายงานว่ามีการโทรศัพท์สายตรงไปหาซัวเรสเลยแล้วบอกว่าให้คุณย้ายทีมนะถ้า
อืม
อ่า
เกิดว่าคุณไม่ย้ายทีมเนี่ยเราอาจจะต้องลดบทบาทคุณมาเป็นตัวสำรอง
ครับ
ทีนี้เนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆที่แฟนไม่รู้การที่คูมันต้องทำแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าได้รับคำสั่งมาจากบอร์ดบริหาร
เบื้องบนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นโจเซฟมาเรียบาโตเมล
อืม
นะครับที่ลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว เราจะบอกว่าเฮ้ยแต่คูมันก็เฮ้ยมีปากมีเสียงได้นี่ทำไมถึงไม่บอกล่ะว่าจะเก็บหลุยส์
อืม
ซัวเรสเอาไว้ คือต้องทำความเข้าใจว่าโค้ชคือลูกจ้างคนหนึ่งนะครับการที่คุณเข้ามาทำงานของคุณแล้วบอร์ดบริหารให้คำสั่งมาแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามผมว่าคูมันก็อยู่ไม่ได้
ครับ มันก็เหมือนมิเกลอาร์เตต้าจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเมซุตเออร์ซิล แต่เบื้องบน
ใช่
ถูกต้องมันมีแบบนี้แทบจะทุกทีมแล้วทีนี้ครับ ปัญหาจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บาโตเมลไม่สื่อสารกับซัวเรส บาโตเมลจะไม่ทำการพูดคุยกับซัวเรสโดยตรงเรื่องนี้เนี่ยซัวเรสตอนที่ย้ายออกไปเขาโจมตีบาโตเมลเลยว่าตั้งแต่ผมตกเป็นข่าวเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยผมไม่เคยรับรู้เลย
อืม
ผมมารู้พร้อมกับทุกคนเนี่ยผ่านทางหน้าสื่อ เพราะว่าประธานสโมสรอย่างบาโตเมลไม่เคยบอกกับเขาเลย
อืม
อืม
คนที่บอกกับเขาเนี่ยเป็นคูมัน
อืม ครับ
แทนที่ว่าประธานสโมสรจะเป็นคนชี้แจงกับตัวนักเตะว่าเนี่ยถึงเวลาของคุณแล้วนะ อาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับนักเตะรุ่นใหม่ได้ย้ายเข้ามา และจุดประสงค์หลักของบาโตเมลตอนแรกคืออยากจะให้ซัวเรสย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส
แต่
แต่ว่ามันผิดคาดครับ เพราะว่าเอกสารต่างๆ การทดสอบภาษาของซัวเรสไม่ผ่าน
อืม
มันก็เลยทำให้ดีลกับ ยูเวนตุสล่มไป
อืม
ยูเว่หันมาหาอัลวาโร โมราตา
อืม
แอตมาดริดเสียในสล็อตของโมราต้าไป พวกเขาก็เลยหันมาคว้าซัวเรสไป
และในที่สุดได้ไปจริงๆแล้วได้ไปแบบราคา จิ๊บๆด้วยใช่ไหม
ใช่ ราคาถูกด้วย คือแทบจะไม่เสียเลยนะครับ
เออ
มีแค่ add-on ที่ต้องจ่ายให้บาซ่า
มันเลยทำให้เรากลับมาพูดถึงกันตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าเฮ้ยมันจะย้อนรอยดาบิดบีย่าหรือเปล่าวะที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปแอตมาดริดแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์และปีนี้กลายเป็นว่าแอตมาดริด อยู่หัวตารางจริง
ถูกต้องนะครับ อันนี้คือถ้าจะโจมตีจริงๆเนี่ยอยากจะให้ไปโจมตีคนที่วางแผนเรื่องนี้นั่นก็คือบาโตเมล
ๆครับ
อืม
แล้วจะไม่ปล่อยซัวเรสก็ไม่ได้ หลายคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมไม่เก็บเอาไว้ใช้งาน คือถ้าเก็บซัวเรสอ่ะ เพดานค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนานะครับ
มันล้นแล้ว
มันล้นมันเต็มแล้วครับ มันไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้
อืม
แล้วตอนแรกผมก็คิดว่าบาโตเมลก็คงไปสัญญากับคูมันว่าเดี๋ยวปล่อยซัวเรสไปอ่ะเดี๋ยวเราเอาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามา
เมมฟิสเดอปาย
ตอนนั้นมีข่าวกับเดอปาย
อ่า
มีข่าวอย่างหนักกับเดอปายสุดท้ายบาโตเมลทำไม่ได้ครับเอาเดอปายมาไม่ได้เนื่องด้วยปัญหาหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่สโมสรกำลังเผชิญอยู่
อาจจะเป็นการเงินด้วยแต่ท้ายที่สุดก็คือไม่ได้ใครเลย
ไม่ได้ใครเข้ามาทดแทนจนต้องเอามาร์ตินเบรธเวทขยับมาใส่เสื้อเบอร์ 9แบบตกใจแฟนบอล
อืม นะครับ
ใช่ครับ
นี่คือปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ซึ่ง เรารู้แล้วครับว่าทุกอย่างเป็นยังไงแล้วฟอร์มของหลุยส์ ซัวเรซตอนนี้เป็นการลบคำสบประมาทได้เยอะเลยนะเพราะว่าเขากำลังทำผลงานได้ดีสุดในรอบหลายปีเหมือนกันนะครับ
มีบางคนอาจจะบอกว่าแก่เกินแกงไหมเนี่ยไปแอตมาดริดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ผล
ใช่
ใช่
งานที่ออกมาคือสุดยอดมากเลยนะครับโดย สิ่งที่ ทำให้แอตมาดริดเก็บชัยชนะได้เยอะแยะขนาดนี้เนี่ย Athletic UK ก็ที่เขียนโดยเดอร์มอต คอริแกนเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลหลักไว้ว่าก็คือฟอร์มของหลุยส์ ซัวเรซนี่แหละนะครับ อ่ะนับจนถึงวันนี้เนี่ยที่เราพูดเนี่ยก็เป็นช่วงประมาณวันที่10 กุมภาพันธ์
อืม
ผลงานของซัวเรซคือ16 ประตู2 แอสซิสต์นะครับจาก17 เกมในลาลิก้า
ครับ
นำเป็นดาวซันโวของลีกในเวลานี้นะครับแล้วก็เขาก็ยิงเป็นรองถ้านับในยุโรปนะ
อืม
ยิงเป็นรองเพียงแค่ อันเดซิวา
อืม
ชื่อนี้คุ้นๆไหม
ครับ
ครับ
เคยระหกระเหินไปหลายที่ แต่ว่าไปตอนนี้ไปแจ้งเกิดกับอีกทีนึงก็คือที่แฟรงก์เฟิร์ตยิงไป 17 ลูก
อืม
และอีกคนหนึ่งที่มากกว่านั่นก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงไป 24 ประตู
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้านับ 12 เกมหลังสุด เอา 12 เกมหลังสุดในลีกเลยนะครับ ซัวเรซซัดไป 12 ประตู
อืม
กับ 1 แอสซิสต์โอ้โห นี่คือผลงานที่ต้องบอกว่า top form มากๆ แล้วหลาย ๆ ประตูที่เขาทำได้อะมันคือประตูที่เป็นประตูอาจจากเสมอเป็นชนะ จากบางทีทีมตามอยู่แล้วกลับมาเป็นเสมอแล้วกลับมาเป็นชนะ
อื
คือซัวเรซแต่ละลูกที่เขายิงมีความหมายเยอะมากๆ
ม อืมคืออันนี้อย่าลืมนะครับเป็นผลงานของคนที่เคยติดโควิด -19 แล้ว
เออ
ไม่ได้ลงสนามช่วยแอตมาดริดสักระยะเวลาหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้มันคือคลาส
ใช่
แล้วเอาว่ากันตามตรงเนี่ยเราตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันคล้ายดาบิดบีย่าตอนนั้นเลยถูกไหมแต่บีย่าปีที่ไปอยู่แอตมาดริดโอเคเป็นแชมป์ลาลีกาสเปนเหมือนกันแต่เขาไม่ใช่เบอร์หนึ่งของทีมขนาดนี้นะ
อืม
อืม
ครับ
คือตอนนี้เราพูดได้เต็มปากว่าซัวเรซเป็นเบอร์หนึ่งของตราหมี
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นนะบีย่าผมลองเปิดสถิติดูอะบีย่ากับแอตมาดริดยิงไป13ประตูในลาลีกานี่ซัวเรซยิงแซงไปแล้ว
แซงไปแล้ว
ครึ่งซีซั่นยิงแซงไปแล้วอืม
ถูกไหมอันนี้บ่งบอกเลยว่าเขาไปเป็นเบอร์หนึ่งเลย
อืม ใช่แล้วคือมันจะเป็นเบอร์หนึ่งเรานึกภาพตาม ไปเนี่ยนะครับจากคนที่คิดว่าเฮ้ยจะต้องไปเบียดตำแหน่งกับดีโก้คอสตา
คอสตาเปลเอง
คอสตาปิวไปแล้วนะครับต้องไปเบียดตำแหน่งกับชูเอาเฟลิก
อืม
เบียดเฟลิกเป็นสำรองนะครับเบียดเฟลิกเฟลิกเนี่ยต้องเป็น partner ของซัวเรซซะงั้น
เออ
ครับ
นะครับกลายเป็นว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมจริง
ใช่คำถามที่น่าสนใจครับแอตมาดริดทำยังไงถึงให้ซัวเรซในวัย
ครับ
34 ปีกลับมายิงประตูถล่มทลายขนาดนี้ครับทางแอตเลติกบอกว่าอย่างแรกเลยนะคือทำให้ซัวเรซเป็นศูนย์กลางของทีมกับแอตมาดริดนะครับซัวเรซเป็นโอ้โหใจกลางของทีมจริงๆครับที่บอลจะป้อนไปพูดง่ายๆเซตบอลแล้วไปจบที่หลุยส์ ซัวเรซ
ๆอืม
ทุกอย่างไปจบที่หลุยส์ ซัวเรซและที่สำคัญเขารับหน้าที่สำคัญทั้งการสังหารจุดโทษรวมถึงลูกนิ่งต่างๆเช่นการยิงฟรีคิกนะครับอย่างเช่นในเกมที่เจอกับกาดิสเนี่ยยิงฟรีคิกระยะ 25 หลาเข้าไป
โอ้โห
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นฟรีคิกลูกแรกที่ยิงได้ในลาลิก้าจากที่ยิง 163 ลูกตั้งแต่อยู่กับบาร์เซโลนา
อืม
ซัวเรซยอมรับเรื่องนี้ผ่านสื่อครับบอกว่าตอนผมอยู่บาร์ซ่ามันยากมากที่ผมจะรับบทบาทเหล่านี้เพราะต้องยอมว่าเมสซี่ฉมังจริงๆเรื่องฟรีคิก
อืม
อืม
แต่พอย้อนกลับไปจริงๆตอนผมอยู่กับลิเวอร์พูลหรือว่าตอนที่ทำหน้าที่ในนามทีมชาติอุรุกวัยผมก็ยิงฟรีคิกได้เหมือนกันตอนนี้ผมซ้อมลูกนิ่งเป็นพิเศษกับโตมาสเลอมาเป็นประจำเลย
อ่า
อืม คือลูกยิงกับกาดิสนะครับระยะค่อนข้างไกลนะ25 หลาแล้วคือตอนแรกอ่ะจริงๆในทีมแอตมาดริดก็มีหลายคนที่สามารถเล่นลูกตั้งเตะได้ดีนะครับผมก็ค่อนข้างตกใจนะว่าเฮ้ยโหซัวเรซได้รับ
อืม อืม
บทบาทให้ยิงฟรีคิกแล้วยิงแบบซ้ายโค้งสวยมากอ้อมกำแพงสุดสวยเลย
อืม เออ ตอนอยู่ลิเวอร์พูลผมก็เคยเห็นแต่แค่ว่าพอเรามานั่งนึกอย่างที่ซัวเรซบอกเขาก็รู้ว่าเขามาที่บาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ยิงประตูเยอะแต่หน้าที่ฟรีคิกจุดโทษอะส่วนใหญ่
อืม อืม
เมสซี่
จะเป็นเมสซี่เพราะว่าเมสซี่นี่มีความนิ่งแล้วก็ความฉมังมากกว่าจริง
ใช่ คือตอนอยู่บาร์ซ่าถามว่าในยุค MSN รุ่งเรืองตอนนั้นเคยยิงไหมมีครับมีหลายลูกด้วยเคยยิงอยู่หลายลูกแต่คือมันก็จะเป็นแค่เฉพาะเหลี่ยมเท้าของเขาแต่คือถ้าเมสซี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมไหนเมสซี่สามารถยิงได้
คือคำว่ายิงหลายลูกเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เข้าถูกไหม
ใช่ไม่เข้าไม่เป็น
ไม่เข้า
อืม
ประตูนะครับมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าพอมาอยู่แอตมาดริดได้ประเดิมยิงนี่เข้าเลย
ครับ ความมั่นใจมันกลับมาด้วย
ใช่
นี่ก็คือเรียกได้ว่าเกี่ยวกับการปรับบทบาทแล้วก็ทีมมุ่งเน้นไปที่การปั้นเขาด้วย
อืม อืม
ผมให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนที่มาริซิโอ ซารีร่วมงานกับกอนซาโล อีกัวอิน
อ่า
กับนาโปลีที่ปีนั้นอีกัวอินยิงเป็นสถิติของเกาโชเซเรียอาคือซารีบอกเองว่าระบบขึ้นทุกอย่างแล้วไปจบที่กองหน้า
อืม
อันนี้เหมือนกันเลยไปจบที่กองหน้าเลยยิงถล่มทลายแบบนี้
มันจะมีคำพูดที่ว่าทั้งหมดเพื่อหนึ่งเดียวกับหนึ่งเดียวเพื่อทั้งหมด
ใช่
อืม
มันก็เป็นเป้าหมายที่เป็นได้ทั้งสองแบบดีคนละแบบนะครับทีนี้
ดีคนละแบบ
เรื่องต่อมาที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือเหตุผลต่อมาก็คือแอตมาดริดเนี่ย เขาก็ต้องพยายามปรับบางสิ่งบางอย่างเพื่อซัวเรซด้วยนะเพราะว่าถ้าใครสังเกตดีๆซัวเรซในวัย34 ปีเนี่ยจุดอ่อนหนึ่งเรื่องนอกจากเรื่อง speed แล้วนะ
อืม
เรื่องของพละกำลังถดถอยนะ
อายุเยอะขึ้นอ่ะ
ลดลงไปเยอะมากครับ
ผมว่าขวัญลามาเซียรู้นะครับแล้วก็ แอตมาดริดต้องมาปรับตรงนี้เสียใหม่นะครับตั้งแต่ย้ายมาโดย คอริแกนเนี่ยนักข่าวของทาง Athletic UK สายฟุตบอลสเปนเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเขาต้องปรับคือการปรับตัวนอกสนามไม่ใช่ปัญหา
อืม
ภรรยาลูกๆของเขาที่ย้ายไปอยู่ที่กรุงมาดริดเนี่ยก็ปรับตัวได้ผมว่ากรุงมาดริดไม่ได้ว่าจะปรับตัวยากขนาดนั้นหรอกมันก็คล้ายๆกับบาร์เซโลนาแหละพื้นเพก็เป็น
ครับ
มันก็ไม่ได้ไกลกันมากด้วยนะ
สเปนเหมือนกัน ใช่ไหม
อืม
แล้วก็คนบรรยากาศภายในทีมมีคนชาติบ้านเดียวกันเต็มไปหมดลูคัสตอเรล่าโคเซ่ฮิมิเนสใช่ไหมครับแล้วยังมีโค้ชที่แบบก็เป็นคนอเมริกาใต้เหมือนกันอย่างซิเมโอเน่
อืม อืมใช่เป็นลาตินเหมือนกัน
มันก็แบบไม่ได้ว่าจะปรับตัวยากแต่ว่าไอการเล่นในสนามมากกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยแอตมาดริดกับบาร์ซ่าก็ค่อนข้างต่างกันถูกไหมแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการแบบต้องฟิตจัดๆเลยผมว่าซิเมโอเน่เน้นเรื่องนี้นะ
อืม อืม
แล้วเราสังเกตว่า เขาเนี่ยต้องทำงานร่วมกับโค้ชฟิตเนสอย่างออสการ์ออเตกานะครับเป็นโค้ชบ้านเดียวกับซัวเรส
อืม
ช่วง 2-3 เดือนแรก ซัวเรสเล่นไม่ครบ 90 นาทีเลย
อืมโดนเปลี่ยนออก
60 นาทีเปลี่ยน 70 นาทีเปลี่ยนแล้วซัวเรสหงุดหงิดตลอดเลยนะว่าทำไมต้องเปลี่ยนตลอดแต่ว่าความฟิตเขาอาจจะไม่ถึงในช่วงแรกด้วยนะครับแล้ว ซวยอีกอย่างที่ขวัญบอกว่ามาเจอโควิดอีกความฟิตมันก็ถอยไปอีกนิดนึงอีกแต่ว่าพอช่วงหลังเนี่ย
ติดโควิด
ได้รับโอกาสลงเล่นครบ 90 นาทีมากขึ้นเอาเป็นว่า 6 นัดหลังสุดเนี่ยย้อนไปดูเล่นครบ 90 นาทีไปถึง 4 นัด
โอ้โห
อืม
มันเหมือนค่อยๆฟื้นทีละนิดแต่ว่าปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทางสื่อก็พูดถึงนั่นคือเรื่องของการปรับแท็กติกด้วยครับ
อืม
3-5-2 นะครับที่เดี๋ยวเราลองมาดูแท็กติกอย่างเช่นเกมกับกาดิสก็ได้
อืม
ช่วงหลังเล่นระบบนี้บ่อยๆเลยนะครับ 3-5-2 เพื่อให้ซัวเรส วิ่งน้อยลงแล้วก็มีในเรื่องของการ off the ball ที่เฉพาะทางให้ซัวเรสแบบวิ่งในโซนตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ขยายความเพิ่มเติมให้นะครับในระบบ 3-5-2 ของซิโมเน่เราลองสังเกตดูว่าหน้าคู่ของเขาเนี่ยนะซัวเรซจะเป็น partner ร่วมกับ 1 ชัวเฟลิกซ์หรืออังเคลคอเรอา
ครับ
ซึ่งทั้งเฟลิกซ์กับคอเรอาเนี่ยมี speed มีความเร็วแล้วก็ทดแทนเรื่องของตรงจุดนี้ให้กับซัวเรซได้
ใช่อาจจะคอยวิ่งสอดสายให้คอย
ถูกต้องคือมันจะยืนเป็นคล้ายๆกับหน้าต่ำทั้งเฟลิกซ์ทั้งคอเรอาเลย
ครับ
แล้วพอดูจาก line up ที่ว่ามา ปีนี้ไม่แปลกใจที่ยิงเยอะขึ้นครับ เพราะว่า แท็กติกเกมมันเปิดมากขึ้นนะ
ใช่คล้ายๆเขา overload ขึ้นไป
ปกติแอตมาดริดของซิเมโอเน่เล่นแผนเดียวนะ 4-4-2 4-4-2 ตลอดเวลาเลย และแผนของซิเมโอเน่เป็นแผนที่ใช้แรงเยอะ
ครับ
คุณจำอาร์ดาตูรานได้ไหมอาร์ดาตูรานเคยพูดเองว่าเขาย้ายออกจากแอตมาดริดเพราะว่า
ไม่ไหว
เล่นไม่ไหวครับแท็กติกของซิเมโอเน่
เออ
pressing หนักจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีการเปลี่ยนแผนเนี่ยมันก็ทำให้
เออ
คนอื่นเนี่ยอาจจะยังต้อง pressing หนักเหมือนเดิม คุณยังสดคุณยังหนุ่มอยู่แต่ว่าคนที่เป็นตัวจบของทีม
อืม
คนที่ทุกอย่างบอลไปจบที่เขาอ่ะอาจจะต้อง save ร่างกายเขานิดนึง
อืม นะ นั่นก็คือเหมือนกับแผนเนี้ยต้องการให้ซัวเรสหนึ่งจำกัดพื้นที่ในการวิ่งด้วย แล้วก็
อืม
อยู่ใกล้กรอบเขตโทษมากกว่าเดิมอะ
อืม
มากกว่า 4-4-2 ในเวอร์ชั่นดั้งเดิมของแอตเลติโกมาดริด
อืม
นะครับแล้วก็ โอกาสที่เกิดขึ้นก็คือ ปีนี้เขามีโอกาสยิง 51 ครั้ง
เยอะมากครับ
นะครับทำไป 17 ประตูขออภัยทำไป 16 ประตูนะครับและแน่นอนสูตรการเล่นเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีที่ซัวเรสอาจจะยิงประตูได้เยอะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ตอนช่วงประมาณสัก 14 เกมแรก เราขึ้นชื่อโอ้โหแอตมาดริดเสียประตูน้อยมากเลยเสียไป 5 ลูกใช่ไหมครับ แต่พอในช่วงหลังพอเปลี่ยนมาเล่นระบบนี้เสียประตูแทบทุกเกมเลยนะครับ6เกมหลังสุดเสียไป 7 คือแลกมาด้วยเกมรับที่
อืม
หลวมลงหน่อยนึง
หลวมลงหน่อยนึง แต่เกมรุกค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ยิงได้นัดละ 3-4 ลูกก็มีใช่ไหมพอลามาเซีย
ถูกต้องคือเอาอย่างเงี้ยเรามาดูบทวิเคราะห์ของเดอร์มอตคอริแกนเนี่ยเราจะเห็นภาพและหลายคนถามว่าเอ้าทำไมในช่วงท้ายๆเอายกตัวอย่างฤดูกาลที่แล้วซัวเรสกับบาร์เซโลนาถึงทำไม่ได้แบบนี้
อืม
ทำไมวิธีการเล่นของซัวเรสถึงแตกต่างกันไปทำไมแฟนบาร์ซ่าหลายๆคนนะผมจะพูดแบบนี้แล้วกันถ้าเป็นแบบแฟนบาร์ซ่าที่ดูทุกนัดจริงๆฤดูกาลที่แล้วเราจะเห็นปัญหาของหลุยส์ซัวเรสเลยคือไม่ใช่หลุยส์ซัวเรสในเวอร์ชั่นเดิมอีกแล้วพวกคุณสองคนจำกันได้ผมจะมานั่งบ่น
อืม
อืม
เรื่องของซัวเรสให้คุณฟังอยู่ตลอด
อ่า
นะครับสองคนนี้รู้ดีผมจะมานั่งบ่นตลอดว่าซัวเรสเป็นซัวเรสในเวอร์ชันที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะอะไรเพราะกับบาร์เซโลนา
อืม
ไม่สามารถปรับแท็กติกปรับระบบเพื่อให้เอื้อกับซัวเรสเพียงแค่คนเดียวได้
อืม
เพราะอะไรเพราะคุณมีลิโอเนลเมสซี่
อ่ะ
ระบบของบาร์เซโลนาเราต้องยอมรับแบบนี้ว่ามันลายล้อมเมสซี่
สร้างทีมล้อมรอบเมสซี่
ถูกต้องนะครับจะไปปรับเพื่อให้เอื้อกับศูนย์หน้ามันทำไม่ได้แต่พอมาแอตมาดริดอะซิเมโอเน่ทำได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีแกนสำคัญภายในทีมไง
อันนี้เห็นภาพ
อืมจริง
พอขวัญพูดมานึกถึงนี่เลยมันเคยมีภาพช่วงท้ายเกมที่เมสซี่ไม่ไล่บอลแล้วถูกไหมคือถ้าเกิดบาร์เซโลนาให้ทั้งเมสซี่แล้วก็ซัวเรสไม่ต้องไล่บอล2คนน่ะ
นั่นแหละจบครับ
ระบบพังแต่อันเนี้ยคือโอเคอาจจะเป็นข้อจำกัดซัวเรสเองคนเดียวที่ไม่ต้องไล่เยอะที่เหลือคุณยังต้อง
อืม อืม
press เหมือนเดิม
นั่นแหละคือคำตอบที่แฟนบาร์ซ่าถามว่าเฮ้ยทำไมมาอยู่กับแอตมาดริดแล้วซัวเรสเล่นได้ล่ะทำไมแฟนบาร์ซ่าบอกว่าตอนอยู่บาร์ซ่าเล่นไม่ดีแต่ทำไมพอมาอยู่แอตมาดริดเล่นดีเนี่ยครับนี่คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของ
เห็นภาพ อืม
ใช่
การปรับแท็กติก
ฟุตบอลมันเป็นเรื่องละเอียด ถ้าคนจะมองแค่เฮ้ยอยู่นู่นเป็นอย่างนี้อยู่นี่เป็นอย่างนั้น แต่ไม่ได้ลงลึกไปถึงองค์ประกอบที่ละเอียดเหล่านี้
อืม
มันก็จะไม่รู้คำตอบที่แท้จริงก็จะพูดแค่ว่าอยู่นู่นเล่นไม่ได้มานี่เล่นได้อะไรแบบนี้
ใช่ อืม
อืม
ทิ้งท้าย
ครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะแอตมาดริดเนี่ยจะได้แชมป์ลีก สมัยที่ 2 ในรอบ 25 ปีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ บาร์ซ่าตัดสินใจผิดหรือเปล่าในการปล่อยซัวเรซออกมา
โอ้นี่คือถ้าได้ ครั้งที่สองนี่คือในรอบ25ปีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าได้ครั้งนั้นก็
ใช่
13 14
แล้วครั้งก่อน
นานมาก
1314มันคือประมาณ1995แถวนู้นเลย
ใช่ใช่
คือโอ้โห25 26ปีอ่ะ
เป็นปีที่เข้าใกล้มากที่สุดแล้ว
อืม
นะครับเอาความเห็นผมก่อน นะเอาผมจะตอบคำถามข้อหลังแล้วกันคิดว่าบาร์ซ่าตัดสินใจผิดไหมที่ปล่อย ในความรู้สึกของผมถามว่าตัดสินใจผิดไหมถ้าเอาเรื่องขุมกำลังบาร์ซ่าเองณเวลาเนี้ย
อืม
ก็ต้องพูดว่าตัดสินใจผิดเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีศูนย์หน้าเข้ามาทดแทน
อืม
มันทำให้เกิดเป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจผิดเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีตัวแทนเขาเข้ามาไง
อืมฮึอืมฮึ
ตัวแทนคุณเป็นใครเป็นมาร์ตินเบรธเวทแล้วเอาระดับเบรธเวทมาเทียบกับหลุยส์ ซัวเรซมันเทียบกันไม่ได้
เบสเวทเวลายิงเข้าก็คือลูกจอจอ
ใช่บาร์เซโลนาทุกยุคทุกสมัยเวลาปล่อยนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าหรือว่าตัว striker เบอร์ 9ออกไปจะมีตัวแทนมาตลอด
อืม
หมดยุคของแพทริกไคเวิร์ดมีใครมีเอโต้เข้ามาหมดยุคเอโต้มีใครมีซลาตันอิบราฮิโมวิชหมดยุคซลาตันมีใครมีอเล็กซิสซานเชสหมดอเล็กซิสซานเชสมีใครมีหลุยส์
อืม
ซัวเรซเข้ามา
มีนี่ยังไม่รวมถึงพวกดาบิดบิยาพวกนั้นด้วย
ถูกต้องมีดาบิดบิยงมิย่าอะไรคือมันมีตัวแทนมาทุกยุคทุกสมัยแต่พอมาเป็นปีนี้
อืม ครับ
ปล่อยหลุยส์ ซัวเรซออกไปแต่ไม่มีใครเข้ามาแทนที่ได้
กริสมันก็ไม่ใช่9จ๋าขนาดนั้น
ใช่คริสมันไม่ใช
กริสมันเป็น
่
9.5
คือความตั้งใจของคูมันน่ะเราต้องดูก่อนว่าเขาอยากได้ใครเขาอยากได้เดอปาย
อืม
ถ้าเกิดได้เดอปายมาแทนสล็อตที่ขาดหายไปของซัวเรสอ่ะ
อืม
มันอาจจะดีก็ได้
คือเราก็ไม่รู้ว่าถ้าได้เดอปายมาบาร์เซโลนาจะมีแต้มเมื่อไหร่แต่คิดว่ามันคงไม่ขาดลอยขนาดนี้
ถูกต้องนะครับคืออย่างน้อยอ่ะมันก็สามารถเติมเต็มช่องว่างที่ซัวเรสทิ้งเอาไว้ให้บาร์ซ่าได้
อืม ไม่มากก็น้อย
ใช่คือถ้าเอาอย่างเงี้ยผิดแต่ถ้าถามว่าเรื่องของการไปต่อในระยะยาวผมว่าการปล่อยซัวเรสไปเป็นสิ่งที่เข้าใจได้
อืม มันเป็นวัฏจักรที่วันหนึ่งก็ต้องทำอยู่แล้ว
ถูกต้องมันเข้าใจได้แต่เป็นเพราะว่าพอไปแอตมาดริดแล้วผลงานดีไงมันก็เลยเกิดเป็นข้อเปรียบเทียบว่าโอ้โหนี่ไงตัดสินใจผิดแล้วที่ปล่อยแต่คุณต้องอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าบาร์ซ่ามีอันซูฟาติไม่บาดเจ็บยาว
อืม ใช่ อืม
ถ้าฟาติไม่บาดเจ็บยาว
เออตอนนี้ก็ยังมีฟาติอีกคนหนึ่งที่ช่วยยิง
แนวรุกบาร์ซ่าจะมีฟาติกิสมันเดมเบเล่เมสซี่
อืมอืมอืม
แล้วไหนจะมีดาวรุ่งอีกหลายคน
อืมครับ
นี่ยังไม่รวมปัจจัยเรื่องการเงินเรื่องเพดานค่าเหนื่อยอะไรเยอะนะ
ก็ถือว่ามีมุมที่ถูกแล้วก็มีมุมที่อาจจะพลาดในเรื่องของผมว่าการปล่อยโดยที่ไม่มีตัวแทนอันนั้นเป็นเรื่องแค่นั้นแหละ
ใช่ใช
นะครับ
่
ผมให้พลาดอีกอย่างหนึ่งจริงๆตอนเซ็นมันต้องระบุชัดเจนว่าห้ามย้ายไปคู่แข่งร่วมลีก
จริงๆอ่ะ
ถูกไหม
มีระบุไว้นะ
อ้าวแล้วทำไมมันถึงยกเลิกไป
จริงๆมีระบุไว้ตอนที่บาโตเมลอ่ะพูดคุยกับหลุยส์ ซัวเรซ
สัญญาใจไหมหรือว่าไง
คือมันไม่ได้เชิงสัญญาใจจริงๆอ่ะมีระบุว่าไม่อยากจะให้ย้ายไปทีมใหญ่ในยุโรปแต่ พลาดที่ไม่ได้ใส่ชื่อของแอตมาดริดเข้าไป
อ๋อคือ
อ๋อจำข่าวได้แล้ว
ก็เท่ากับว่าไม่ได้ใส่ชื่อแอตมาดริดถูกไหม
ใน list ในสัญญาที่บาโตเมลทำเอาไว้
อืม
กับซัวเรสเนี่ยเขียนเอาไว้เลยห้ามย้ายไปแมนยูไนเต็ด
เรอัลมาดริดเนี่ยมี
อืม
ห้ามย้ายไปเรอัลมาดริดห้ามย้ายไป
แน่
ทีมใหญ่ๆอื่นๆเขียนไว้ครบหมด
ถึงได้บอกไงว่าพลาดที่คุณไม่ยอมใส่แอตมาดริดไง
พลาด ใช่แล้วซัวเรสเห็นช่องครับเห็นช่องว่าอ้าวสัญญากูไม่มีแอตมาดริด
เพราะเขาก็คงอยากอยู่ในสเปนมากกว่าตอนนี้
ใช่คือเขาซัวเรสก็ให้ปัจจัยให้เหตุผลเรื่องของครอบครัวนั่นแหละ
อืม
ที่มันแบบอยู่ๆจะไปอิตาลีเลยมันยังปรับไม่ทัน
ส่วนเรื่องจะเป็นแชมป์ลีกไหมต่อจากปี
ใช่ครับ
2013-14 ก็ถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ดูบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดก็มีปัญหาเยอะอะทั้งสองทีมมีปัญหานะครับ
ใช้คำนี้ไหมโบ๊ทมีโอกาสที่ดี แต่ก็ยังประมาทไม่ได้
ผม
แต่โอกาสค่อนข้างมาดีแล้วนะถ้าดูจาก20นัดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ ถ้าเทียบกันตามตรงผมว่าภาษีแล้วก็โอกาสที่จะเป็นแชมป์ลีกเนี่ย ผมว่าก็ไม่แพ้เท่ากับพวกแมนซิตี้อะ เปอร์เซ็นต์อะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามองว่าซิตี้เป็นแบบเต็งจ๋าพรีเมียร์ลีกมากๆ
เพราะแต้มมันห่างด้วยไง
เพราะแต้มมันห่างแต่ เดี๋ยวกลางสักกลางเดือนหรือปลายเดือนเนี่ยผมน่าจะให้คำตอบได้ชัดเจนกว่านี้เพราะเดี๋ยวผมเจอกับพวกเขา
<laughs> ขอดูก่อน
เดี๋ยวขอดูฟอร์มหน่อยเจอกับแอตมาดริดใน UCL บอกตามตรงว่ากลัวเหมือนกันครับ
หวั่นเหมือนกันใช่ไหม
หวั่นเหมือนกันครับ
นะคุณคิดยังไง
อาจารย์หลุย
ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันแต่ผมว่า ผมมีความรู้สึกว่ายังประมาทไม่ได้วะ คือแต่เส้นทางมันปูมาแล้วว่า มันเป็นโอกาสที่ดีในกว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลย ดีที่สุดตั้งแต่ที่ได้ครั้งรอบที่แล้วอ่ะปีที่แล้วก็จะมีช่วงที่ขึ้นนำจากฝูงแบบนี้
เกือบดีเกือบดี
แต่ผมว่ามันแค่แป๊บเดียวแต่อันนี้เหมือนเขาพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาลังอยู่บนนี้ได้ตั้ง20กว่านัดแล้วแถมแต้มยังห่างอยู่อ่ะผมว่าเรื่องจิตใจอ่ะ mentality ในการลุ้นแชมป์ปีนี้นักเตะดีขึ้นความเชื่อดีขึ้นแต่แค่ว่า
ความเชื่อ
เขาต้องดูแบบนัดต่อนัดต่อไปนะเพราะผมก็รู้สึกว่าบาร์ซ่ากับมาดริดเองค่อยๆดีขึ้นโดยเฉพาะบาร์ซ่าจริงๆบาร์ซ่าตอนแรกอันดับแย่มากแต่ตอนนี้บาร์ซ่าค่อยๆไต่ขึ้นมา ดังนั้นผมว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่แบบขึ้นมาเบียดในช่วงท้าย
แต่ตอนช่วงประมาณ3 4 5 6 7 นัดนี่อยู่อันดับ 14 ของตาราง
ใช่
<laughs> นะครับก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคือผมมองอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าโอกาสของแอตมาดริดเนี่ย ผมเชื่อว่าเกมกับทีมที่อยู่ใน มาตรฐานที่ต่ำกว่าผมว่าแอตมาดริดสามารถเก็บได้หมด
อืม
แต่ว่าต้องวัดกันที่เกมใหญ่เพราะว่ายังเหลือเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาอีกอย่างละ1นัด
อืม
อีกทีมละ1นัดเกมใหญ่จะเป็นตัวตัดสินเพราะว่า ตอนที่ก่อนจะเจอกับเรอัลมาดริด แอตมาดริดก็ทำผลงานดีมาตลอดนะครับดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่พอ
ครับ
อืม
มาเจอเรอัลมาดริดแพ้ครับ
อืม
แล้วแพ้แบบสู้ไม่ได้ด้วย
อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องรอดูว่าในเกมใหญ่ๆหลังจากนี้หลังจากที่บาร์ซ่าหลังจากที่มาดริดเริ่มดีขึ้นแล้วเขาจะยังเก็บผลการแข่งขันที่ ที่ต้องการได้หรือเปล่า
ครับ
นั่นแหละเกมใหญ่อาจจะทำให้แต้มมันเริ่มบี้เข้ามาเรื่อยๆไงถ้าคุณแพ้ในเกมใหญ่
อืมโอเค
นะโอเคครับนี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
นี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ การแข่งขันฟุตบอล University Tournament 2020 นะครับไทยเบเวอเรจจำกัดเนี่ยก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับทำการแข่งขันฟุตบอลในระดับอุดมศึกษา มีทีมจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าร่วม 24 สถาบันนะครับแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม แล้วก็แข่งไปแล้ว 8 คู่ในเดือนธันวาคม เดี๋ยวจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับสามารถติดตามผลการแข่งขันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook University Tournament นั่นเอง
ครับผม
นะครับโอเคครับก็ยังไงก็ตามนะครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของเรา
ครับ
3 คนแล้วครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ